กลายเป็นประเด็นร้อนที่กำลังถูกชาวต่างชาติพูดถึงจากกรณีที่นักอนุรักษ์เตือนนักท่องเที่ยวต่างชาติหลังพูดเหยียดผิวคนเอเชียและหัวเราะทำให้นักอนุรักษ์ส่งกลับเข้าฝั่งอบรมมารยาทเป็นเรื่องที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากบนโซเชียลในช่วงเวลานี้ครับหลังจากที่คุณทรายสกอตนักอนุรักษ์ทางทะเลได้โพสต์คลิปตักเตือนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่พูดคำว่าหนีห่าวที่แสดงพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติบนเรือท่องเที่ยวบริเวณทะเลภาคใต้นักท่องเที่ยวรายดังกล่าวได้ทักทายคุณทรายว่าหนีห่าวซึ่งเป็นคำทักทายภาษาจีนด้านคุณทรายจึงได้เตือนนักท่องเที่ยวไปว่าการพูดแบบนี้มันเป็นการเหยียดผิวของคนไทยเราเป็นคนไทยไม่ใช่คนจีนซึ่งชาวต่างชาติก็สวนกลับมาว่าไม่นะฉันไม่ได้เหยียดผิวฉันไม่ใช่คนแบบนั้นซึ่งคุณทรายเลยตอบกลับไปว่าถ้าทำตัวแบบไม่มีมารยาทอีกคุณจะถูกเนรเทศออกจากประเทศสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวหลังจากนั้นครับทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันและคุณทรายได้ตัดสินใจนำเรือกลับฝั่งต่อไปเหตุการณ์นี้ถูกแชร์ไปที่สื่ออย่าง Daily Mail ครับที่มีผู้ติดตาม ยี่สิบสอง ล้านคนทำให้มีชาวต่างชาติต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับโดยความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งแรกนั้นมองว่าคุณทรายทำเกินเหตุคุณทรายทำเกินไปควรที่จะให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวก็เพียงพอในขณะที่อีกฝั่งเขามองว่านักท่องเที่ยวควรที่จะศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันครับคนแรกนะครับบอกว่านั่นไม่ใช่การเหยียดเชื้อชาติมันเป็นแค่การที่เขาเป็นคนขี้แยจากความคิดเห็นนี้มีหลายคนได้เข้ามาตอบกลับซึ่งคนแรกนะครับบอกว่าบางทีสำหรับคุณอาจไม่ใช่เรื่องเหยียดเชื้อชาติแต่เมื่อคุณอยู่ในประเทศอื่นคุณก็ควรเคารพวัฒนธรรมและกฎหมายของพวกเขาหรือไม่ก็อย่าไปเผยแพร่ความไม่รู้ของคุณที่นั่นเพราะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวคุณก็จะมีสิทธิ์ได้ทุกอย่างและรอดตัวไปคนถัดมาครับก็เสริมต่อไปว่าเห็นด้วยคนต่างชาติส่วนใหญ่คิดว่าคนเอเชียส่วนใหญ่เป็นคนจีนความจริงคนถัดมาเขาตอบต่อไปว่าคุณไม่ได้ถูกทิ้งไว้ในประเทศหนึ่งโดยไม่รู้ความแตกต่างระหว่างภาษาต่างๆการทักทายเป็นภาษาจีนก็เหมือนกับการบอกว่าคนเอเชียทุกคนเหมือนกันนั่นคือการเหยียดเชื้อชาติส่วนคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นต่างออกไปครับเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจว่ามันเป็นการเหยียดเชื้อชาติตรงไหนเขาแค่ใช้ภาษาผิดและไกด์ก็แสดงปฏิกิริยาเกินเหตุจากนั้นคนถัดมาได้ตอบว่าการเหยียดเชื้อชาติไม่ใช่แค่เรื่องของเชื้อชาติเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับวัฒนธรรมด้วยความคิดเห็นคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าฉันได้ไปเยือนเวียดนามเมื่อปีที่แล้วไกด์นำเที่ยวได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ระหว่างเวียดนามกับจีนไกด์นำเที่ยวยังได้บอกนักท่องเที่ยวถึงคำทักทายที่ถูกต้องอีกด้วยถือว่ายอมรับได้หากคุณทักทายพวกเขาด้วยภาษาถิ่นของคุณหรือภาษาถิ่นของพวกเขาหรือภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาสากลแต่ถ้าคุณทักทายพวกเขาด้วยภาษาจีนและคุณไม่ใช่คนจีนคุณก็กำลังล้อเลียนพวกเขาอยู่ ไกด์นำเที่ยวได้บอกนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังและเคารพประวัติศาสตร์ของพวกเขาและต่อผู้คนของพวกเขาอยู่เสมอความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าพวกนายกำลังใช้อำนาจในทางที่ผิดแค่บอกพวกเขาว่าคำไหนถูกต้องที่จะทักทายในภาษาของคุณแล้วก็ไปพูดที่อื่นซะจากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าประเทศไทยไม่ได้ดำเนินการแบบนั้นไม่มีการคุ้มครองการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ากำลังบังคับใช้กฎหมายตามที่เขียนไว้เป็นการกดขี่หรือไม่แต่ขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวที่จะศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าประเทศว่าเป็นการกดขี่หรือไม่ จากนั้นคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่ามีกฎหมายข้อไหนที่ห้ามไม่ให้ใครทักทายเป็นภาษาที่สามหรือภาษาอื่นบ้างผู้ชายคนนั้นไม่มีอำนาจที่จะเนรเทศเขาก็แค่ไล่เขาออกจากเรือเท่านั้นอีกคนครับเขาบอกว่าควรเรียนรู้ก่อนที่จะทำอะไรแบบคนปกติทั่วไปส่วนอีกคนเขาตอบว่าไม่ใช่หน้าที่ของคนไทยที่จะสอนนักท่องเที่ยวเมื่อฉันไปเที่ยวที่ไหนก็ตามฉันจะพยายามเรียนรู้คำศัพท์ภาษาท้องถิ่นสัก สองสาม คำคนถัดมาครับเขาตอบต่อไปอีกว่าฟังฉันก่อนพวกเขาสามารถค้นหาและเรียนรู้วลีบางวลีสำหรับประเทศที่พวกเขากำลังไปเยือนได้มันง่ายจริงๆแค่นั้นเองชาวต่างชาติคนถัดมาครับคนนี้เขาได้แสดงความคิดเห็นว่าเขาพูดคำว่าหนีห่าวเป็นภาษาจีนซึ่งไม่ใช่ภาษาไทยแต่ไม่ใช่คำหยาบคายแปลว่าสวัสดีในภาษาจีนไกด์ชาวไทยน่าจะแก้ไขให้เขาได้เป็นอย่างดีนั่นถือว่าหยาบคายไหมและการที่เขาถูกเนรเทศเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระมาก จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่ามันเป็นบทเรียนที่ดีเพราะเขายังพูดแบบนั้นต่อไป ความคิดเห็นถัดมาครับคนตัวเล็กๆที่ทำลายวันหยุดของผู้คนเพียงเพื่ออำนาจเขาควรจะโดนไล่ออกจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบว่าสวัสดีโปรไฟล์ของคุณดูน่าทึ่งมากโปรดส่งคำขอเป็นเพื่อนมาให้ฉันเพื่อที่เราจะได้แบ่งปันความคิดของเราจากนั้นครับคนถัดมาเขาเสริมว่าเขาไม่ได้ใจร้ายชาวรัสเซียคนนั้นได้รับคำเตือนแล้วแต่เขายังทำต่อไปพฤติกรรมเช่นนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในทุกระดับคนถัดมาครับง่ายๆหากคุณไม่เคารพอย่ามาเยี่ยมชมความคิดเห็นถัดมาคนนี้ได้อธิบายว่าลองนึกภาพดูว่าถ้าคุณอยู่ในโถงขาเข้าของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองใครมีอำนาจในการประทับตาหนังสือเดินทางของคุณแน่นอนคุณรู้และคุณควรเคารพคนทางบกทางอากาศและทางทะเลเมื่อใดก็ตามที่คุณเห็นคนมีอำนาจอย่างเขาฉันเคารพเพราะโลกใช้ภาษาอังกฤษสวัสดีง่ายมากและแน่ใจว่าเขาจะไม่เนรเทศคุณทันทีแบบนี้ ในขณะที่คนถัดมาบอกว่าเขาจะพูดว่าสวัสดียังไงล่ะนั่นไม่ใช่ภาษาไทยเหมือนกัน ซึ่งจากเมนนี้คนถัดมาได้เข้ามาอธิบายว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางสำหรับธุรกิจทั่วโลกแต่ภาษาจีนไม่ได้อยู่ในระดับนั้นมันสะท้อนให้เห็นว่าคนผิวขาวเหล่านี้โง่เขลาแค่ไหนที่มองทวีปเอเชียทั้งหมดคือจีนโดยไม่มีประเทศอื่นและสถานการณ์ทั้งหมดก็คือนักท่องเที่ยวพูดคำว่าหนีห่าวกับภรรยาของเขาและหัวเราะในขณะที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของไทยกำลังเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรือของพวกเขา ความคิดเห็นถัดมาครับ นั่นเป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่มากเกินไปของไกด์เขาน่าจะแก้ไขและจบเรื่องนี้ไปแล้ว อย่างน้อยนักท่องเที่ยวก็พยายามสุภาพโดยคิดว่าเป็นภาษาไทยในการทักทาย คนถัดมาครับ เกินไปหน่อยในความคิดของฉัน แค่แก้ไขให้เขา แต่การจบการผจญภัยในวันหยุดของเขา ซึ่งเขาคงจ่ายเงินไปแล้วนั้นไม่สมเหตุสมผล นี่เป็นความคิดเห็นของฉัน ความคิดเห็นคนถัดมาครับ ทุกคนควรเคารพวัฒนธรรมของผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเป็นนักท่องเที่ยว ต่อมาครับ ทุกครั้งที่ไปเที่ยวฉันจะพยายามใช้ภาษาให้ถูกต้อง ฉันมักจะใช้ผิดบ้าง ซึ่งทำให้การสนทนากับคนในท้องถิ่นสนุกสนานและหัวเราะกัน ถัดมาครับ นักท่องเที่ยวไม่รู้หรือไงว่าตนเองกำลังจะไปเที่ยวในประเทศไหน หรือแค่พยายามบิดเบือนและบิดเบือนสิ่งต่างๆที่นั่น ความคิดเห็นคนถัดมา คุณไปเมืองไทยแล้วพูดว่าหนีห่าวได้อย่างไร มันไม่ใช่ความผิดพลาดเลย เหมือนว่าผู้ชายคนนั้นรู้ดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ นี่มันการล้อเลียน ซึ่งมาจากการเหยียดเชื้อชาติ และตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็โดนตำหนิ เพราะเรื่องนี้ เพราะเขาทำตัวบริสุทธิ์ ทำไมถึงไปพักผ่อนในประเทศที่คุณไม่สามารถเคารพผู้คนและวัฒนธรรมได้ ความคิดเห็นถัดมา แค่เคารพวัฒนธรรมท้องถิ่นก็พอ มีอะไรที่ยากนักหนา คนไทยเริ่มที่จะยืนหยัดต่อการกระทำอันเป็นพิษของนักท่องเที่ยวที่นั่นแล้ว ขอชื่นชมพวกเขา พวกเขามีความกล้าหาญ ชาวต่างชาติคนถัดมาครับ คนไทยคนนี้ทำถูกแล้ว เรียนรู้ที่จะเคารพความเป็นมนุษย์ และคนสุดท้ายครับ คนนี้เขาบอกว่า มีบางอย่างที่มากกว่าสิ่งที่แสดงในวิดีโอนี้อย่างแน่นอน คนไทยอย่างที่ฉันรู้จักจะไม่ถูกกระตุ้นด้วยคำคำนี้ ต้องมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้ำเสียง และวิธีถ่ายทอดมันออกมา และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาพูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ซึ่งหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ